สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cat Quest นะครับ ใน อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปพร้อมกัน Have fun together let's go อ่า เดี๋ยวเรามาสำรวจเกาะกันนะครับ เหมือนตอนนี้มันจะมีสามถ้ำ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำวีรบุรุษก่อน ก็ล็อกนะ เข้าไม่ได้ ความเมตตาก็ล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ล็อกเหมือนกัน ยังไงเอ่ย ลองคุยเหรอ เจ้าคงจะแปลกใจว่าเอลิอุสคือใครเหมือนกันละสิ ใช่ไหม ก็คือเขาเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาแบบไม่รู้ว่าที่ไหน แต่เขาจะชักจูงพวกเจ้าทั้งสอง ข้ารู้แค่ว่าเขามาจากมิติที่ศูนย์ แต่ไม่รู้เลยว่าทำไมเขาจึงมาที่นี่ และเขาต้องการอะไร เขาเหมือนจะมาสังเกตการเราเท่านั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เราสติแตกได้นะ แต่นั้นก็ไม่สำคัญหรอก ตอนนี้เรื่องไลโอเนอร์และวูฟเฟนสำคัญกว่า อืม ข้าสงสัยว่านั่นใช่ทางออกของพวกเราไหมนะ ฮอนโตะล่ะ มันมีเวทมนต์ประหลาดอยู่ไปทั่วในที่แห่งนั้น ข้า teleport เราออกไปไม่ได้ เราติดแงกอยู่ในเกาะฮอทดอก เราจะถูกทับจนแบนแต๊ะเลยล่ะ เอ่อ เมื่อกี้คิดแคทนะครับ เขาบอกว่ามาตรงนี้ดู อ่า เฉพาะผู้ที่มีสัญลักษณ์แห่งความเป็นราชาเท่านั้น จึงจะเข้าไปยังสุสานเฟลินการ์ดได้ บรรลุถึงกุญแจสำคัญแห่งความเป็นวีรบุรุษ อ้าว แล้วไงต่อ ตอนนี้ปลดล็อกหรือยัง อ่า จริงด้วยนะครับ ถ้ำวีรบุรุษ มา มา monster ก่อน monster โอ้โห item ด้วย ตัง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  มาสามตัวรวดเลย เออ เออ อืม อีกตัวเดียว อืม อันนี้คืออะไรเอ่ย คุณแสดงความเป็นวีรบุรุษชั้นยอด บรรลุกุญแจสำคัญแห่งความเมตตา อ๋อ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้กุญแจแห่งความเมตตาแล้วเนาะ แล้วก็ได้เกาะเพิ่มมาหนึ่งอัน อันแรกผ่านไป เดี๋ยวเราไปดูอีกเกาะนึงดีกว่าเนาะ ความเมตตา นี่ ถ้ำแห่งความเมตตา โอ้ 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 เอื้อ เอื้อ คุณแสดงความเมตตาแก่อริของคุณ บรรลุกุญแจแห่งความคุณธรรม อ๋อ นี่คือไอเทมนะครับ มา มาดูสิว่าจะได้อะไรกัน ชนหนาม ชนหนาม เออ มันคือ หมวกจอมเวทขาว ไป เราไปดูอีกถ้ำนึงนะครับ ตอนนี้เราได้สองถ้ำละ แต่ก่อนอื่นขอเติมเลือดก่อน <laughs> โดนหนามแทบจะหมดเลย แอบรุนแรงเหมือนกันนะครับ ถ้ำสุดท้ายนะครับ เจ้าล็อกกี้แพ้เวทมนต์ นี่ไง โอ้ ล็อกกี้แพ้เวทมนต์ อันนี้จอมเวท ทีเดียวเลย นี่ เยี่ยม อันนี้คืออะไรเอ่ย คุณแสดงความคุณธรรมแห่งราชา บรรลุกุญแจแห่งสุสานเฟลินการ์ด สุสานเฟลินการ์ดน่าจะเป็นที่ตั้งอยู่โดดๆที่ตอนแรกเราไป เข้าไปเอาอ่าปลดล็อกมาเนาะ ขึ้นไปขึ้นไป โอเค อ่า ก่อนเข้าสุสานแวะ เติมก่อน โอเค ไปสุสานกันเลยดีกว่า สุสานกษัตริย์แห่งเฟลินการ์ด หลังจากศึกมังกรชิงพิภพ กษัตริย์แห่งเฟลินการ์ดได้รวบรวมเหล่าแมวผู้รอดชีวิต เอาไว้ภายใต้ธงผืนเดียว และด้วยการนั้นอาณาจักรเฟลินการ์ดได้ถือกำเนิดขึ้น ราชาเฟลินการ์ดและราชาลูปัสนั้น ครั้งหนึ่งต่างเคยเป็นสหายกัน นั่นแหละจนกระทั่งได้เกิดสงครามดาบจอมราชันขึ้น หลังจากสงครามดาบจอมราชัน ราชาของพวกเราได้หายสาบสูญไปและไม่เคยกลับมาอีกเลย และสุสานแห่งนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกความทรงจำ เออ สตอรี่น่าสนใจนะครับ ก้อนขนเอ้ย ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ราชาที่แท้นั้นไม่ต้องการดาบ หรือของประดับบารมีเล็กน้อย เพื่อจะรวบรวมคนของเขาให้เป็นปึกแผ่น เขาจะต้องการเพียงมิตรแท้ที่ไว้ใจได้ จากนั้นสันติสุขจะตามมา ปลุกพลังแห่งศึกลา แห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวาลี โอ้เหมียว ถ้างั้นท่านก็มีพลังที่ว่าอยู่โดยตลอดนะสิ แบบนี้ก็ยังมีหวัง ไม่ นั่นเป็นเพราะแต่ก่อนแมวและหมาเคยอยู่ร่วมกันได้ ถูกต้อง พวกเจ้าทุกตัวไว้ไปเถียงกันต่อที่บ้านข้าละกัน อ๋อ ตอนนี้เราก็ปลุกพลังได้ เยี่ยมมาก เจ้าสัตว์เลี้ยงของข้า ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ พลังเรายังไม่กลับมานะครับ แต่เมื่อกี้ปลุกพลังฝ่าเท้า เราน่าจะออกจากที่นี่ได้ มาเร็ว รีบกลับไปยังแผ่นดินใหญ่กันเถอะ อ๋อ นี่ไง จอมแจม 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 เสียงเดินบนน้ำ แถวนี้มีอะไรน่าสนใจ มีตรงกลางนี้นะครับ มีเงินอยู่ แล้วอะไรอีกที่น่าสนใจแถวๆนี้ อืม ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ กลับดีกว่า จอมแจม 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 ไลโอเนอร์และวูฟเฟนได้เศษผลึกมาแล้ว แต่มันยังไม่จบเท่านี้หรอกนะ ฟาบาทดูนี่สิ โดยบัญชาของไลโอเนอร์ผู้สังหาร ภาษีทั้งหมดจะถูกเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อสนับสนุนการสงคราม ทหารชั้นผู้น้อย ขอโทษนะ อ้าว ชาวแมวต่างต้องดิ้นรนอยาก อยากแต่ไลโอเนอร์ไม่สนใจเลย และคาดหมายความว่าเขาจะต้องวางแผนอะไรบางอย่างแน่ เราต้องรู้ให้ได้ อะไรเอ่ย พาไปไหน พาไปไหน รายงานสิ เจ้าโง่ ท้องพระคลังของเราเต็มแล้ว ลอร์ดไอโอเนอร์ และทหารของพวกเราก็พร้อมเดินทัพไปยังอาณาจักรลูปัสแล้วพะยะค่ะ วูฟเฟนไม่มีทางระคายระเคืองได้ว่าแต่เราใช้มิติที่สวนเข้าทางหลังบ้าน ชัยชนะจะต้องตกเป็นของข้า นี่ไม่ดีเลย ทั้งหมาและแมวมากมายจะต้องบาดเจ็บ เราต้องรู้ว่าวูฟเฟนวางแผนอะไรไว้เช่นกัน ไปพบข้าที่บัลลังก์ลูปัส เอ่อ บัลลังก์ลูปัส มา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  ฟึบฟับฟึบฟับ ทะเลแยกแมวซิฟิก จอมแจมจอมแจมจอมแจม นี่เหรอ งั้นไลโอเนอร์ก็วางแผนจะยกพลทหารมาผ่านเราทางมิติที่ศูนย์นะสิ งั้นก็ปล่อยให้มันมาเราจะวางกับดักสำหรับเขาโดยเฉพาะ ศัตรูของเราพบสุสานเฟลิกาดแล้วเช่นกัน เราไม่อาจปล่อยให้พวกนั้นหาข้อมูลของลูปัสได้ ความล้มเหลวจะทำให้เกิดการลงโทษที่ยอดเยี่ยม เจ้าได้ยินนั่นไหม เราอาจกู้คืนศิลปะแห่งราชันของท่านที่เหลือได้ ถ้าเราหาสุสานลูปัส เอาล่ะ นี่คือแผนไปหาฮอตโตะกันเถอะ เราจะต้องรู้อะไรมากกว่านี้แน่ๆ เราต้องเอาพลังคืนกันก่อนนะครับ ตอนนี้ โดนขโมยพลัง เฮ้ย โอ้ ขาเคนขาเคน โอ้โห แวะได้ไหม ตอนนี้เรา อัพก่อน อัพพลังนะครับ อันนี้สูงสุดแล้วนะครับ ผมว่าจะอัพเป็น อะไรดี น้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งนี่ครบห้าเวลไหม ได้สี่เวล อันเนี้ย อันนี้สูงสุดเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ ทองไม่พอแล้วนะครับ อ่ะ ไม่พอก็ไม่เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เต็มสองอันแล้ว มีสายฟ้ากับไฟนะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ไฟ มาเร็ว ฟาบาทฮอตโตมีไอเดียดีๆ ถ้าสุสานเฟลินกาดสามารถฟื้นฟูพลังได้ งั้นสุสานลูปัสก็อาจฟื้นฟูพลังที่เหลือได้ ฮ่าฮ่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ใช่ ฮอตโตรู้ว่าเขาอัจฉริยะ ฮอตโตยังรู้ว่าสุสานอยู่ที่ไหน ฮอตโตเชื่อว่ามันคือหอคอยใจกลางทะเลทราย บาฮาร่า แล้วเราจะทะลุไปได้ไง และนี่คือของขวัญจากราชาลูปัส เมื่อครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่ ฮอตโตไม่รู้ว่าเพื่ออะไรจนกระทั่งตอนนี้ ฮอตโตให้กุญแจแห่งลูปัสแก่ท่าน โชคดีฟาบาท เราเชียร์ท่านอยู่ ประเด็นคือเราจะผ่านไอ้หนามๆดำๆนั้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวก็รู้นะครับ เอ่อ มันน่าจะมีแบบ อะไรสักอย่าง โอ๊ะ โอ๊ะ แถวนี้มันมี monster เวลเก้าด้วย นี่ไง นี่ไง มันดูเหมือนเราจะติดอยู่ข้างนอก แต่ดูเหมือนว่านั่นอาจจะเป็นทางเข้าของเราได้ ลองสำรวจถ้ำแถวๆรอบรอบเพื่อความชัวร์ อ๋อ ก็คือมันจะมีถ้ำแอบอยู่นี่ไง นี่ไง เจอละ สามารถทะลุเข้าไปได้นะ โอเค ทางไปยังสุสานของ ลูปัส โว้ว โว้ว ความรุนแรงนี้ โอ้ ทางนี้หรือ อ่า จริงด้วยนะครับ นี่ไง สุสานกษัตริย์ลูปัส ระหว่างศึก มังกรชิงพิภพ ราชาลูปัสได้ถูกยกย่องให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเมื่อถึงเวลาก่อตั้งจักรพรรดิ ลูปัสจึงเป็นตัวเลือกที่ใครๆต่างก็ยอมรับ ดาบจอมราชันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ราชาลูปัสกังวลมาตลอด อาวุธที่ทรงพลังอานุภาพนั้นสมควรแล้วหรือที่จะอยู่ในอุ้มเท้าของอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่ง และถ้าเป็นอย่างนั้นควรจะอยู่กับใครกัน เกิดข้อสงสัยนะครับ หลายปีในสงครามแห่งดาบจอมราชัน ลูปัสและเฟลินกาด ต่างลงความเห็นว่าดาบนั้นควรถูกทำลายซะ สันติก่อกำเนิดแต่ ทั้งเหล่าหมาและแมวก็ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้อีกเลย เออเนาะทำไมอ่ะ ราชาที่แท้จริงจะไม่ค้นหาเพื่อที่จะช่วงชิง แต่ราชาที่แท้จริงจะค้นหาเพื่อที่จะให้ จงตื่นขึ้นศิลปะแห่งราชา อ๋อ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือถ้ากลิ้งเราจะ เกิดคิติคอล ว้าวเราอยู่ในช่วงท้ายของเกมแล้ว โอ้ มาแล้วนะครับ skill อีกอันนึง เอ่อ ของเราเหลืออีกอันนึงนะครับ ก็คือกิ้ง อ่ะ เดี๋ยว part นี้ จัดทั้งสามเลย พลังนี้ข้าบอกได้เลยว่าท่านกลับมาแข็งแกร่งดังเดิมแล้ว มาเร็ว กลับไปเจอกันที่ฮอตโตะนะ เรายังมีสงครามที่ต้องหยุด อ่ะ หรือพลังเราครบแล้วนะครับ เออ หรือเราควรจะจัดการไอ้ สุสานนี้ก่อน เผื่อได้ไอเทมนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปจนได้ไอเทมเลยแล้วกันเนาะน่าจะใช้เวลานานอยู่ อ่ะ let's go อันนี้ก็เป็นศีรษะของ monster เท่านะครับบวกเกราะเนาะ แล้วก็ลดพลังชีวิตเนาะ โอเคแต่อันที่เราใส่อยู่นี่มัน จะบอกไงดี เทพซะยิ่งกว่าเทพอีกนะครับ <laughs> นี่ โอเคเอาตามเดิมแล้วกันโอเคเดี๋ยวตัดไปอีกทีออกไปข้างนอกนะครับ นี่ดูซิมันจะไปทะลุที่ไหนอันนี้ เอ่อภารกิจเราต่อไปนะครับก็คือไปด้านล่าง ยาวๆกันไปเลยนะครับ part นี้ก็ต้องได้พลังคืนมา เราจะต้องเป็นผู้ยุติสงคราม ตอนนี้พลังเหมือนจะยังไม่คืนนะไอ้กิ้งกิ้งนี่ได้หรือยัง กิ้งที่ว่าทะลุทะลุนะเหมือนจะยังไม่ได้ เพราะปกติเรากิ้งหา monster เนาะเลือดมันจะลดนะครับเดี๋ยวเติมเลือดก่อน เดี๋ยวมาทำภารกิจหลักมันน่าจะมีเบาะแสนะครับคิดและฮอตโตะอยู่ข้างในแล้วฟาบาท การเตรียมตัวครั้งสุดท้ายนะครับ มา พวกเรา พวกที่เหลือนั้นโกยแนบหนีไลโอเนอร์และวูเฟนไปแล้ว ใช่แล้วด้วยตัวฟาบาทกับพลังอันยิ่งใหญ่นี้พวกเราจะหมดโอกาส ใช่แล้วเจ้าเด็กน้อยอย่าลืมอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนไปซื้ออ่าก่อนไปสู้ศึกครั้งสุดท้ายด้วยล่ะ <laughs> ฟาบาทข้ามีแผนสำหรับการต่อสู้แล้วกรุณาตามข้ามา ศึกสุดท้ายแล้วนะครับ อัพเป็นอันนี้ไหม ดาบหรือคาถาดี คาถาดีกว่านะครับ อ่าเอาให้แน่นไปเลยนี่กาเวล จัดมา ดาบนี่พอแล้วนะครับ ไหนมาฟังแผนสิ นี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังจะทำ ตั้งแต่ไลโอเนอร์รีบออกไป เป็นตัวแรกนั่นแหละเราจึงจะเริ่มต้นที่เขา ไลโอเนอร์แพ้เวทมนต์ดังนั้นเอาม้วนคาถาทุกอย่างที่ท่านมีไปด้วย ในขณะที่วูฟเฟนกำลังรอการโจมตี เราจะเข้าจู่โจมจากด้านหลัง นี่คือสุดสุดท้ายของพวกเราแล้วฝ่าบาท ดังนั้นถ้าท่านจะทำอะไรก็ต้องทำ ตอนนี้แหละ คือเวลานั้น อ๋อเกมจะจบแล้วนะครับหากท่านพร้อมแล้วมาพบกันที่เมืองหลวง อืม โอเค โอเค มันน่าจะแบบ จะจบแล้วนะครับ เกม เอ่อ เอาเป็นว่าผมขอตัดจบ part ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยว รอบหน้านะครับ เราไปสู้กับบอส last boss ทั้งสองกันดีกว่า โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สนุกมากเลยวันนี้ โอ้โห ตามหาพลัง <laughs> โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน